มาเด้อครับมื้อนี้พามาเฮ็ดลาบปลาตะเพียนครับผม นี่ครับสับแบบแหลกนะครับปลาตะเพียนก้างหลายครับผม อันนี้แบบบ่ได้แล่เด้อครับ แบบสับทั้งตัวครับผม เอาเกล็ดออกแล้วก็สับเลยครับ ก้างจะหลายนิดนึง ต้องสับให้ละเอียดนิดนึงนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ ลวกน้ำแล้วก็มาปรุงเครื่องครับผม อันนี้จะลาบสูตรเหนือนะครับ สูตรเหนือมาอีกแล้วครับ ชอบครับผม นี่ครับของทอดกระเทียมเจียว ใบมะกรูด เกล็ดปลาที่เราเกล็ดออกแล้วครับ มาทอดใส่กัน นี่ครับพริกลาบเหนือครับผม หอมกลิ่นบักแคน หอมกลิ่นพริกลาบครับ ปรุงเครื่องตามใจชอบคือเก่านะครับผม เสียบๆเลยครับมื้อนี้ หอมเครื่องครับ ลาบเหนือนี่เน้นเครื่องครับ หอมหุยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้บ่เผ็ดปานใดครับ ไผมักเผ็ดเพิ่มเผ็ดนะครับเด้อ มาครับ เอาละครับผมมากินกันครับ